เหมือนเหมือนคนเข้าใจกัน
ใช่
หัวอกหัวใจเดียวกันแล้วเขาพูดคุยกันแล้วให้กำลังใจกันแล้วอยู่ด้วยกันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งสุขภาพดีแข็งแรง
อืม อืม เป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
คือ คือเหมือนเหมือนเหมือนคนจะหายเลยคือคืออยู่แล้วมีความสุขผมว่าเนี่ยอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเอ่อเราเราก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้ติดเชื้อตรงนี้แต่หาว่าการให้โอกาสที่สำคัญมากๆกำลังอ่ากำลังใจสำคัญมากๆแล้วเหมือนกับเนื้อหาความรู้ทั่วไปว่าโรคนี้จะไม่ได้ติดกันง่ายๆเหมือนที่เราคุยนี่ก่อนว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องบาดแผลแต่พูดคุยกันนี้ไม่เป็นไรต้องถ้าสังเกตให้ดีสังเกตว่าเรานั่งชิดเลย
ครับ ครับ กำลังใจนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆซึ่งให้กัน ครับ อืม ครับ
จะไม่ได้นั่งห่างคือนั่งกันชิดๆเลยเพราะหลายคนจะกลัวว่ายน้ำด้วยกันได้นะมา
ครับ ว่ายน้ำด้วยกันได้ทานข้าวด้วยกันได้
ครับ ทานข้าวด้วยกันได้ใช้เอ่อถ้าไม่สะดวกใจ
ผ้าเช็ดตัว อะไรอย่างงี้ได้
ได้ครับได้
อืม
หรือว่าถ้วยแกงเนี่ยจริงๆก็ทานด้วยกันได้ใช่ไหมแล้วก็ช้อนถ้าไม่สะดวกใช้ช้อนกลางได้คือร่วมโต๊ะอาหารได้
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเราคงไม่สามารถจะไปถ่ายทำตรงนั้นได้เวลาทานข้าวด้วยกันแต่นับไปงั้นที่กังวลว่าจูบกันล่ะเป็นไหมผมเคยอ่านเจอนะโอ้จูบกันต้องใช้น้ำลายปนเปื้อนกันเป็นถังนู่นน่ะ
ๆ ครับ <laughs> คงจะยากแหละครับขนาดนั้น
คงจะยากยกเว้นว่ากรณีที่มีแผลอยู่ในช่องปาก
อืม
นะต้องต้องต้องมีข้อยกเว้นแต่คราวนี้มาถามกันต่อเรื่องการดำเนินชีวิต
ครับ อืม
มาจนถึงตอนเนี้ยตอนนี้ที่ทำอยู่งานที่ทำนี่มีผลสุขภาพเรามีผลไหมทำงานหนักได้ไหมตอนนี้ขุดดินทำสวนเนี่ยทำสวนได้ไหม
ทำสวนก็เป็นเป็น
ไหว
เป็นอาชีพ แต่ว่า แต่บ่ใจ้อา อาชีพหลักนะคะ
ไม่ไม่คือคือตัวเราเนี่ยไหวไหมสู้ไหวไหมร่างกายที่มันมีเชื้ออยู่เนี่ยมันสู้
ครับ
ก็ทำ ทำงานได้เหมือนคนปกติค่ะ
อ้าวหนักหนักได้
อืม
ทำหนักได้ค่ะ
อืม
อืมหนักได้
ทำได้เหมือนคนปกติ แต่ยิ่งปัจจุบันนี้มียา อ่า ยับยั้งเชื้ออยู่เนาะ ยับยั้งเชื้อที่คุณหมอเปิ้นให้ที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ ต้องมารับตลอด
ต้องมารับ
อ่า ทุกเดือนหรือว่ายังไงครับ?
แล้วแต่คุณหมอจะกำหนดค่ะ
อ๋อ
แล้วค่าใช้จ่ายได้เสียอะไรสักบาทไหมครับ
ค่าใช้จ่ายนี่จ่ายตามสิทธิบัตรค่ะ
ต่อใช้สิทธิบัตรก็คือไม่มีการเสียต้องบอกท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมหลายคนกลัวไงลูกกลัวเรื่องค่าใช้จ่าย
ตามสิทธิของเรา จะแพงหรือเปล่า
ใช่
อะไรอย่างงี้นะ
ไหนๆจะกลัวเรื่องสังคมแล้วก็มากลัวเรื่องยาอีกตอนนี้คืออยากให้ตัดเรื่องยาเรื่องค่ารักษาไปก่อนก็คือไม่มีปัญหาแน่ๆแต่คราวนี้เรื่องจิตใจการให้กำลังใจนี่สำคัญมากถึงบอกว่าคนที่เป็นกำลังใจของของคุณพี่พี่หญิงก็คือลูก
ครับ อืม ลูกและครอบครัว
ลูก
ลูกและครอบครัว
คน
ครอบครัว
ต้องต้อง
ญาติสนิท คนรอบข้าง
ใช่คือคนคนต้องรู้จักเข้าใจด้วยว่าโรคนี้มันไม่ใช่โรคอะไรที่ที่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ก็ไม่ควรจะไปติดละ
ครับ อืม ครับ
ก็คือเป็นแล้วที่แน่ๆออกตายตายแน่ๆอ่ะทุกคนตายอยู่แล้ว
ทุกคนตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องว่าเป็นโรคนี้หรอกเดินออกไปนี่รถชนอาจจะตายได้แต่ถามว่าทำยังไงถึงจะป้องกันไม่ให้มันตายนี่ที่สำคัญกว่า
ใช่
พอรู้ว่าเราเป็นเริ่มทานยารักษาสุขภาพแล้วเนี่ยการดูแลส่วนอื่นนะครับการเข้านอนความเป็นอยู่นั้นมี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 ห้ามไหมนอนดึกไม่ได้
มีอะไรที่เป็นพิเศษ อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นไหมที่ว่าเรา
ก็ทำ ทำตัวให้เป็นเหมือนปกติค่ะ
อืม
อืม
แต่ต้อง ต้องรู้ตัวเองตลอดว่า ตัวเรานี่เป็น
เรา
เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งค่ะ
อืม
ห้ามไปที่นั่นที่นี่ อะไรอย่างงี้ มี มีห้ามบ้างไหมครับ?
บ่บ่มีห้ามแต่ว่าเวลาไปเนี่ยต้อง ต้องต้องดูหน่อยค่ะอย่างเช่นว่าเวลามีงานคนเยอะๆเนี่ย
ครับ
อืม
อ่าเข้าถามเข้าไปได้ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะติดโรค
อาจจะไปรับเชื้อเพิ่มได้เนาะ
อ๋
อื่นๆเข้ามาอย่าง
เออใช่เพราะ
อ
เช่นโรคหวัดเป็นฝุ่น
ว่า
ครับครับ
ละอองเป็นอย่าง
ใช่ใช่เพราะว่า
ครับ
คนอื่นที่เขามีไอมีจามมารดเรา
คนคน คนที่เป็นคนที่เป็นโรคนี้ก็คือ
คือภูมิคุ้มกัน
คือภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อ๋อ
มีน้อยกว่าคนปกติ
เออมีน้อยกว่าคนอื่นสมมุติเราเราสองคนปกติมีร้อยพี่เขาอาจจะเหลือแค่ยี่สิบ
ค่ะ ใช่
ครับ
อ่า
ค่ะ
พอโดนเชื้อโรคชกเข้ามาตูมหนึ่งระบบป้องกันมันไม่มีไง ชกก็คือโดนเต็มเต็มแต่เราชกมาเรายังมีมือมีไม้ป้องกันอยู่แต่แต่นี่พี่จะไม่มีคือต้องเลี่ยงแหล่งชุมชนที่เป็นชุมชน
อืม ครับครับครับ
ค่ะ
เยอะๆถูกไหม
กับหลีกเลี่ยงคนที่ว่ามีมีโรคติดต่อกับเราง่ายอย่างเช่นวัณโรคกับหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เวลาถามว่าไปเยี่ยมได้ก็เยี่ยมได้ค่ะแต่ว่าอย่างสมมุติว่าอยากไปเยี่ยมเพื่อนที่ว่ามีโรคแทรกเป็นวัณโรคเป็นหวัดเนี่ย เราก็มีวิธีเข้าไปหาเขาอะค่ะอย่างเช่นต้องมีผ้าปิดจมูกหรือว่า
อืม
อ๋อ
บ่ต้องเอาอันสูดหายลมหายใจแบบว่า ผ่านเข้าหากันนะคะอาจจะแบบว่าอยู่เฉียงๆไปหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยตามคำแนะนำของของ อ่าพยาบาลหรือคุณหมอเปิ้นจะมีวิธีแนะนำให้ด้านนี้ค่ะ
คือคือจิตใจของเราต้องห่วงคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะแต่บ่แสดงออกมาให้เขารู้ว่าเรา
อืม
ครับ
เราปฏิบัติจะอันกับเขาแต่เราระวังตัวของเราทุกขั้นตอนค่ะ
อืม
รู้สึกอึดอัดไหมเราเป็นอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าถ้าอู้ถึงว่าอยู่อยู่ในที่บุคคลที่ว่ามีการยอมรับนะคะเนาะ
อืม
มีการยอมรับทำตัวกับเราเหมือนคนปกติแล้วก็
ครับ
เข้าใจแล้วก็ รู้การติดต่อว่าติดกันช่องทางใดเนี่ย คืออยู่ด้วยกันอย่าง อย่างว่ายังมีความรู้รู้รู้กันเนี่ย บ่อึดอัดค่ะ
อืม
ผมว่า
อยู่เหมือนคนปกติแต่ว่า
ผมว่าทุก
ไปเจอคนที่ว่าเปิ้นบ่เข้าใจเนี่ยพอหันเราปุ๊บเนี่ย คนคนนั้นจะเดินหนีจากเราไปเลยนี่นี่อึดอัดมากค่ะ
มีความเชื่อที่ผิดผิด
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนความเชื่อ
และ
แต่เราบ่มีโอกาสที่อธิอธิบายให้กับเปิ้
อืมอืม
ครับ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 
นฟังนะคะ
ก่อนกับหลังกินยาเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับพี่
ต่างค่ะ
ก่อนพี่เริ่มทานยามากี่ปีแล้วครับ
ก็คือตัวของปีเองนี่เริ่มเริ่มทานยานี่ อ่า ผลที่ว่าผลที่ชัดเจนคือแค่เม็ดเลือดนะคะเนาะ
ครับ
อืม
เม็ดเลือดเม็ดเลือดหรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนี่ต่ำต่ำลงแต่สภาพร่างร่างกายนี่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย
อืม
จะเหมือนคนปกติ
ถ้าไม่ได้ไม่ อ่าอ่า
ครับ
เพียงแต่ว่าเจาะเลือดไปภูมิตัวนี้มันเหลือน้อยค่ะ
อืม
แค่นั้นนะคะ
ก็อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อย่างอื่นบ่มีปัญหาค่ะ เพราะโรคแทรกซ้อนก็บ่ได้เป็น โรคแทรกซ้อนอื่นก็บ่ได้เป็นเนี่ย
ครับ เราสุดท้ายยิ่ง
แล้วก็หลังจากที่กินยามากินยาไปเรื่อยๆมา ตั้งแต่ปีสี่ สี่ห้าค่ะเริ่มกินยา
ครับ
กินไปก็มีอาการข้างเคียงของยาค่ะ
อืม
อืม
เยอะมาก
งั้น ครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงนั้นเวลาเรามีจำกัดสักนิดนึงเดี๋ยวต่อต่อไปอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ติดเชื้อแล้วใช้คำนี้เพราะว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมรับตัวเองยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่
ครับ ร่างกายก็จะเริ่ม
ใช่ก็จะเริ่มคือเป็นห่วงคนกลุ่มนี้
ทรุดลงเรื่อย
ใช่
ใช่ใช่คือว่าและอีกอย่างหนึ่งคนกลุ่มนี้คือส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงาน
ๆ ครับ
เป็นวัยที่ทำงานได้อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือว่าเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว
อืม ใช่ ครับ
ถ้าคุณท้อแท้คุณไม่ทำอะไรเลยนะส่วนผลกระทบนั้นก็จะตามมา
ๆ ใช่
ช่วงจังหวะที่คุณกำลังพอจะรักษาได้ยื้อตัวเองได้สู้กับมันเนี่ยมีอะไรจะแนะนำไหมครับสำหรับผู้ที่
อยากจะฝากอะไรไปถึง
คนที่มีเชื้ออยู่ในตัวแล้ว
ค่ะ คือถ้ามารับการรักษาแล้วเนี่ย มันจะมีสองกรณีคือชุมชนเปิ่นบ่บ่ใคร
อืมอืม
อ่า เปิดรับหรือว่ายอมรับเนี่ย
ครับ ๆ ๆ
แล้วก็มาเจอเปื่อนที่ว่าคนที่เปิ่นเคยรับการรักษาแล้วเนี่ย มาเจอคนบ้านเดียวกันเปิ่นก็จะจะแยกตัวเองไปบ่อายกลัวความลับถูกเปิด
อายอืม
อืมอืม
เผยค่ะ
งั้นใจให้ดีก็คือถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ธรรมะเข้าข่ม
ค่ะเจ้า
แล้วก็เป็นกำลังใจสู้
แล้วก็มันมีแหมแหมวิธีทางหนึ่งคนที่ว่าบ่พร้อมในจุดนี้ที่เหมือนที่ว่ามารับการรักษาถ้ามามาเจอเพื่อนเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเปิ่นมีอ่าวิธีการหลายๆวิธีการอย่างเช่นว่าอ่าให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์หรือว่าอาจจะขอมารับการปรึกษาเป็นการส่วนตัวโดยที่บ่ได้รวมกับกลุ่มเพื่อนไปก่อน
อืมอืม
อ๋อทำอย่างงั้นก็ได้
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะตั้งนี้เปิ่นเปิดโอกาสให้ทุกทุกคนเลยนะเจ้า
ครับ
ก็
มีเบอร์โทรติดต่อนะคะเนาะ
ครับเบอร์โทรที่หมายเลขศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดสี่หกแปดเจ็ดห้าหนึ่งสองหกนะเจ้า
อ่านี่เป็นเบอร์มือถือของ
เบอร์มือถือ
เป็นเบอร์มือถือ
กลุ่มงาน
เลย
ของกลุ่มงานที่เปิ่นจะให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะมีเรื่องอึดอัดอะหยังในใจนะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องของตัวเองหรือว่าสุขภาพของตัวเองทุกเรื่องนะคะ
ครับก็ย้ำหมายเลข
ครับ
ค่ะโดยที่บ่ได้
โทรศัพท์นะครับ ต่างจังหวัดก็ต่างต่างจังหวัดก็โทรได้นะเบอร์นี้ครับ
บ่ได้มา ได้ค่ะได้ทุกคนเลยค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
มีคำแนะนำค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ หก แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง หกเฉพาะเวลาราชการก็คือแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปย้ำในรายการอีกรอบหนึ่ง
เจ้า อ่า
ซึ่งผมกับน้องโอก็คงต้องยืนยันท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งว่าคนเป็น เอช ไอ วี สามารถอยู่ร่วมกับเราได้
ใช่
ไม่ใช่สิ่งที่เราจะรังเกียจไม่ให้มาอยู่ในสังคมของเราครับสัง
ครับขอเพียงทุก ๆ ฝ่าย ทุก ๆ ท่านช่วยกันเป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจ
ครับ คือให้โอกาส
ให้โอกาส
แล้วก็ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันผมว่าสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้น
ครับ ครับ
ผมจะยืนยันอีกนิดนึงหลายคนบอกว่าคนเป็น เอช ไอ วี เนี่ยสัมผัสไม่ได้
ครับ อืม
กลัวนี่ผมให้ดูผิวพรรณนี่ผิวพรรณนี่ยังเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณคนที่คุณมั่นใจอยู่ไม่เป็น
เหมือนเดิม ครับ
นี่ก็ผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นที่เขายังกล้ามายืนยันว่าเขาเป็น
จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่หญิงมากๆที่มาให้ความรู้แล้วก็ เป็นกำลังใจดีๆสำหรับคนที่เป็นหรือว่าเป็นเป็นภูมิต้านทานให้สำหรับคนที่มีภาวะเสี่ยงอยู่นะครับทางรายการคุยได้ข่าวก็ขอบคุณพี่หญิงมากๆครับ
ครับ ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับสู้ๆครับ
<laughs> ครับ
เจ้า
ครับเรากลับไปที่ห้องส่งกันครับ
ครับ อื้อฮือ
แหม่กระโดดกลับมาโดยเร็ว วันนี้ใช้เวลาคุ้มค่ามาก
<laughs>
ตอนนี้เราเปิดสายในห้องส่งนะครับศูนย์ห้าสี่
ครับ ครับ เจ็ดเจ็ดสาม
สามเก้าสี่เก้าสำหรับมีเรื่องจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง
เก้าสี่เก้า
เอช ไอ วี
ครับ
ซึ่งต้องก็คือคงไม่ต้องสรุปอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเนื้อหานี่ชัดเจนมากเรื่อง
อืม ครับ
เรื่องการเป็นอยู่กับคนที่เป็นนะครับ แต่ก็
เราจะย้ำหมายเลขโทรศัพท์ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับกลุ่มงานส่งเสริม อ่า กลุ่มงานสุขศึกษานะครับ ของโรงพยาบาลน่าน
ครับ
สำหรับท่านที่ต้องการจะโทรศัพท์ไปสอบถาม หรือว่าต้องการคำปรึกษานะครับ หมายเลขโทรศัพท์
เอาเบอร์มือถือเลย
เบอร์มือถือเลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง หก นะครับศูนย์
ครับ
แปด สี่ หก แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง หก ในวันและเวลาราชการนะครับ
ก็ ครับเวลาราชการก็คือจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
แล้ว แล้วก็เวลาประมาณ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น
ครับ
นะครับ เพราะจะสะดวกที่สุดนะครับ เพราะหลายๆคนนี่
อืม
โทรไปเสาร์อาทิตย์แอบโทรไปตอนดึกไม่ได้
<chuckles>
แต่ก็จะมีศูนย์ฮอตไลน์อยู่เหมือนกันนะครับก็ถ้าไม่สะดวกใจไงก็ลองติดต่อ
ครับ
หนึ่งหกหกเก้า ก็ได้
ครับ
หมายเลขนี้รับทุกเรื่องอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็จะส่งต่อให้นะครับซึ่งหลายๆคนนึกนึกเอาจำเบอร์ยากๆว่าจำยังไงอะไรเงี้ย
<chuckles> ประสานกันเองนะครับครับ อืม
ตอนนี้ทิ้งท้ายกันไว้ที่วันพุธในทุกๆวันพุธในช่วงของเรา
ตอนต่อไป
เราคุยตอนต่อไปเราจะไปทำเรื่องกว่าจะมาเป็น
อืมอาชีพ
อืม
จุด ๆ ๆ
จะกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ กว่าจะมาเป็นอย่างนั้น ซึ่งถ้าหากว่ามีท่านผู้ฟังแนะนำอยากจะรู้
ครับ
เอ๊ะ กว่าจะมาเป็นคุณครูอ่า
อืม เขามีขั้นตอน เขาต้องเรียนอะไรกันบ้างแล้วก็อืม
ครับกว่าจะมาเป็นนักจัดรายการไปมายังไงถึงมานั่งกันตรงนี้
อา
เอ่อเราเราจะไปพยายามหามาให้แต่ละตอนละตอนว่า
ครับ
เพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นสื่อกลางที่ดีสำหรับท่านผู้ปกครองที่รับฟังอยู่เพราะว่า
ครับ รวมไปถึงน้อง ๆเยาวชนด้วย
ครับน้องๆเยาวชนที่ว่าจะวางแผนอนาคตตัวเองว่าอยากไปใช้ชีวิต
เราเป็นอะไรดีนะอืม
อืม หรือว่าท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเนี่ยอาจจะได้ช่วยชี้แนะได้
ครับ ใช่
อย่างว่า เอา อย่างเรื่องใกล้ตัว พุธหน้าก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวก่อน กว่าจะมาเป็นรายการ
ครับ
กว่าจะมาเป็นนักข่าว กว่าจะมาเป็นนักจัดรายการ กว่าจะมาเป็นช่างภาพโทรทัศน์
อืม ครับ
เขาไปทำอะไรกันมาถึงได้มานั่งกันอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่หลายๆคนมองหาอาชีพแบบนี้อยู่นะครับ วันนี้รายการคุยท้ายข่าวผมวัฒนาชัยนามตะครับ
ผมกัมปนาท พอจิตครับ
คงต้องพารายการจากลาไปก่อน พบกันใหม่ในคู่ต่อไปวันพรุ่งนี้
ครับ
เวลาเดียวกันนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ